ไปแล้วพวกกูเนี่ยไปแล้ว พวกกูเนี่ยไปแล้วไปแล้วเหี้ยไหม Nope. เหลือความอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโง่ชิบหายเลย
พอไหมเนาะมายืนนิ่ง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 โอเคเอาละครับก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม
ไหนพร้อมแข่งกับกูยัง
Roblox กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กันในโหมด ชื่อโหมดอะไรแล้ววะเอาง่ายๆก็คือโหมด
เออ
พายเรือนั่นเองนะครับโอเคเนาะกูว่าวันนี้นี่คือจากที่พวกกูเล่น Roblox เหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูมีไม้ด้วย
เหี้ยอะไรเนี่ย เออ
ไอ้เหี้ยแขนกูไอ้สัตว์
เออ โอเคไอสัตว์โอเค
นี่มึงรู้จักไม้ตะพดป่ะกูลำแบบไม้ตะพด
เย้ แล้วทำไม มือกูเป็นงี้วะโอเคกูอยู่นี่
โอ้ยเหี้ย
แล้วมันพายไงวะ
ไอ้สัตว์
<laughs> เฮ้ยมึงกดอะไรพายวะเมื่อกี้ ไม่ไปไอ้เหี้ย
เอ้ยมึงอย่ามึงพายดิมึงอยู่นิ่งๆก่อนเขาให้คนด้านหลังคุมเว้ยเวลาพายเรือ
อ่ะมึงคุม
นะฮะเป็นไง
อ๋อนี่ไงนี่ไง ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์แล้วมันจะไปไหมล่ะพายคนละด้านดิพี่
เออไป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 เอ้ยนี่ได้แล้วได้แล้วไปไปไป ไปดิไอ้เหี้ยไป
มึงไอ้สัตว์เดี๋ยวกูแบบหนึ่งสองนะหนึ่งสองมึงพายหนึ่งกูพายสอง
นี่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  เออ เออ เออ
โอ้ยเฮียเอ้ยเดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งพายอย่าเพิ่งพาย
ไอ้เหี้ยไม่กลัวดิ นี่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 โอเคโอเคไปไปหนึ่งสองสาม
อ่ะกูหนึ่งสองเฮ้ยเย็ดแม่
หนึ่ง หนึ่ง
ไปมึงพาย
สองโอเคกูหมุนก่อนกูหมุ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 นโอเคไปหนึ่ง หนึ่ง โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย
มึงไปพายด้านนู้นก่อนพายด้านนั้นมึงพายด้านนั้นแหละมึงพายด้านนู้น
เออโอเคโอเค
เออ พายไปพายไปพายไป
เออโอเคโอเคโอเคไอ้ร็อกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้ร็อกยัดแม่
แล้วมึงพายที่
กูพายอยู่กูพายอยู่กูพายอยู่ ไปแล้วไปแล้วไป
จ้วงนะไอ้สัตว์มากูจ้วงกูจ้วง
ขวาไอ้เหี้ยขวายัดแม่ลงลงไอ้เหี้ย
พายไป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 
ไปอยู่ไปอยู่
แล้วมึงพายด้านนู้นสิ เออพายด้านนู้นเรือมันจะได้กลับเออเออ พายอีกพายอีกอีกด้านเออ
เอา ไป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 เออเออเออเอาหนึ่งสองสามเอาไปเออเออเออไปไหนไปไหน
เออมึงอย่าพายดิ
มึงก็พายดิไอ้เหี้ยมึงก็พายดิ
เออกูพายอยู่ไอ้สัตว์กูเห็นกูจ้วงไหมเนี่ยนี่มึงดูกูจ้วงสุดแล้วเนี่ย
พายดิไอ้เหี้ยฝั่งมึงอ่ะไอ้เหี้ยกูช่วยก็ได้อ่ะ
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยแม่มึงดูด่านดิไอ้เหี้ยแล้วมึงมาดูพวกกูติดกันอยู่ตรงเนี้ยเออ เออเออเอา
กูว่าพักก่อนไหม
<laughs> ไปดิไอ้เหี้ยไป
ไปพร้อมกันพร้อมกันพร้อมกัน
เออ ป้องกัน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 เลี้ยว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 กูเลี้ยวกูมึงหักมาทางนี้หักมาทางนี้หักมาทางนี้
เออ กูเออกูจ้วงอยู่
กูว่าไม่รอดไอ้เหี้ยถึงก่อนจริงแล้ว ถึงก่อนจริงแล้ว ถึงก่อนจริงแล้วไป ไอ้เหี้ยเหี้ยจะออกเจ็ดแม่มันจะสไลด์ลงฝั่งมึงฝั่งมึงพายเหี้ยฝั่งมึงพาย มึงพายมึงเออ
เออพายอยู่
เออพายไปพายไปเออนี่แหละนี่แหละนี่แหละสุดสุดเออแบบนี้แหละ
แล้วมึงจะพายทำเหี้ยอะไรกูพายเอง
กูพาย เดี๋ยวพายดิไอ้เหี้ยพาย
เอ้ยไอ้สัตว์
พายดิ
พายเหี้ย ไม่งั้นเราก็ฝั่งมึงพายต่อ
โอเค โอเคนี่ฟังกูฟังกูฟังกูอ่ะฟังกูฟังกูเรือเราติด
ยังไม่ถึงเลย
เรือเราติดเล็กน้อยไอ้เหี้ยไอ้ร็อกไอ้เย็ดแม่ ไปพายพาย
ไปไปฝั่งพาย
ไอ้เหี้ย
เอาไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย โอเครอดอยู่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 
เดี๋ยวกลับมา
รอดอยู่รอดอยู่หมุนหมุนหมุนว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 น วนวนวน โอเคโอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้วได้
เออไปต่อ
โอเคโอเค
ชนไอ้เหี้ย
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดิบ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 แล้วมึงจะพายทำเหี้ยอะไร
นิดเดียวนิดเดียวไม่เป็นไรผ่าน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 โอเคไหมผ่าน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 เออหนึ่งสองหนึ่งสองฮึบฮึบเออหนึ่งสองฮึบฮึบฮึบไอ้เหี้ย checkpoint สักทีไอ้สัตว์ checkpoint
ตกตกไอ้สัตว์ตกตกตก
checkpoint ยัดแม่เพลงลิขสิทธิ์ไอ้เหี้ยปิดเพลงก่อน โอเคนี่คือเราอยู่ checkpoint แล้วไอ้เหี้ยเราตกเราก็ไม่เป็นไร
ด้านมึงด้านมึงต่อด้านมึงพายดิเอาด้านกูด้านกู
มึงด้านมึงไม่ใช่ด้านกูไอ้เหี้ย
ไปลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
โอเคโอเคกำลังไป
เออมึงจะพายทำเหี้ยอะไร
ไม่เป็นไรแต่มีเชือกอยู่อ่ะหนึ่งเอาตามมึง
ไปดิ
สองหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ตากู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 กูเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเอาเจ็ดไม่
กูต่อไอ้สัตว์
มึงดิไม่ใช่กูไอ้เหี้ย
เออ
เอา กูหมุนอยู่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 โอเคไปพายเออพายมึงพายมึงพายมึงพาย
เอาไอ้เหี้ยบัง กูพายอยู่
เออพายพายพาย
นี่แล้วก็มึงต่อ
โอเค โอเคนี่ตากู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 
มึงต่อมึงต่อมึงต่อ
กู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  กูพายอยู่ กูพยายามอยู่ โอเคไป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  โอเคดีนะตรงนี้มันยังมีเชือกอยู่ เฮ้ยเดี๋ยวตรงโค้งนี่มันยังไงวะ เนาะไอ้ร็อก เนาะ
มึงอย่าไหลลงไปนะไอ้สัตว์
อย่านะไอ้เหี้ยไม่เอานะ โอเคไปได้อยู่ไปได้อยู่ไปได้อยู่ โอเคไอ้เหี้ย มึงอะพายไอ้เหี้ยพายต่อพายต่อเลยไอ้เหี้ยแม่งเรือนี้แม่งรุ่งกว่าไอ้เรือเหลืองอะไอ้เหี้ยเราลองเปลี่ยนเรือไหม
ไม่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 
ไม่เอา
ไปต่อมึงต่อมึงต่อ
ฮึบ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  เหี้ยแม่งเริ่มเร็วขึ้นแล้วอะชิบหายเลย
โอ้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 ไอ้เหี้ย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 
ชิบหาย ร็อกไปเรือนี้ดีกว่าไหม มันสองคนพอดีไง มันลงตัว ยี่ยี่ยี่ไอ้ร็อกไอ้สัตว์ยัดแม่มึงเอาสักทางดิกูพายอยู่กูพายอยู่โอเค ไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ยแล้วมึงจะพายสวนกับกูทำไม เออ
เอามึงขวาทางมึงอะทางมึงอะทางมึงทางมึง ทางมึงทางมึงทาง
โอ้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 
เดียวไอ้สัตว์
ไอ้กูไปคนเดียวดีกว่า
มาดิไอ้เหี้ยมาแข่งกันเลยสัตว์
เออมาไอ้สัตว์กูอยากเจอมึงมาก
มาดิ ไปแล้ว
ลิดซึ้งไงวะ
ไม่รู้อะ โอเคกูไปแล้ว
อืมเจอกู
ฮึบ ฮึบฮึบ ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเรือกูไม่ไป เรือไม่ไป เรือกูไปแล้ว bye bye กูว่ามึงไม่ผ่านหรอก
ผ่านอยู่แล้วกูนักล่องแก่งมาเมื่อก่อนนะเว้ย
กูรอดูอ่ะกูรอดูกูรอดูอยู่กูรอดูอยู่กูรอดูอยู่
นะกูบอกแล้ว easy easy
กูรอดูอยู่
ไม่อู้อู้อู้ ไอ้เหี้ยแล้วมันไอ้สัตว์แล้วกูไม่รู้อะไร
เฮ้ยไม่ต้องคันเดียวแล้วไอ้เหี้ยไปสามัคคีดีกว่าไอ้สัตว์มึงบอกเลยไอ้คลิปนี้มาสามัคคีกันไอ้เหี้ยแม่ยัดไม่
เออ เดี๋ยวกูขออีกตาหนึ่ง
ยัดแม่ยัด
เอา
มานี่ไอ้เหี้ยมานี่
มันขึ้นมามันขึ้นมา
ขึ้นไม่ได้ไอ้เหี้ย
โดดมาโดดมา
กูไปแล้วไอ้เหี้ยไปเอาเรือมานี่เอาเรือมานี่เอ้ย ไอ้เหี้ยกูเกาะเข้าไปไอ้เหี้ยเอาเรือคว่ำไอ้ร็อกเรือคว่ำไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเรือก็คว่ำไปเลยยัดแม่ยัดไม่ยัดไม่เรือคว่ำไอ้เหี้ยเอาไปแล้วเอา เฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่มันผัวเมียหรือเปล่าเดี๋ยวที่เรามาเล่นกันเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวพูด
ไอ้เหี้ยมึงก็ไปกวนเขาหนอ
<laughs> มึงรีบมาได้เลยไอ้เหี้ยมึงอยู่ไหนเนี่ย
นี่กูไปละ
ไอ้เหี้ยนี่คว่ำแล้วแม่งยังคว่ำแล้วยัง
ทำมุย
พายอีกเนาะโอ้เดี๋ยวเชื่อ
โอ้ยึดแม่ไม่เล่นละไอ้สัตว์ยาก
กูเห็นนะเมื่อกี้
มากูอยู่นี่
มาแล้วมาแล้ว ข้ามมึงอ่ะฝั่งมึงฝั่งมึง
ช่วง
เออจ้วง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 
ช่วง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 ไอ้สัตว์
หุยเลยหุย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 เอากูหมุนก่อนให้กูหมุนให้ก่อนนะหุยเลยหุยหุยเลยหุยหุย หุยไล่วัว อืม
ไปต่อต่อต่อข้างมึงอ่ะเออ
อืม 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 อืมอืม
ไอ้ตรงนี้เลยไอ้สัตว์
กูพยายามอยู่ พยายามอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงอย่าพายอย่าพายอย่าพายกูพายก่อน
กูพยายามดิเฮียกูมันเลี้ยวโค้งไอ้สัตว์
แล้วกูพายอยู่กูพายกับหลังนี่อ่ะ เอามึงไปดิพายดิ
ไป เอา เออ ชิบหายแล้ว จัดแม่ ไปมึงเชื่อดิไอ้เหี้ยพลังในการสามัคคีของเราอะยังไงมันต้องผ่านได้มึงดูคู่ผัวเมียนี่ไอ้เหี้ยกูว่าไปกวนตีนพวกแม่งดีกว่าแบบกวนตีนพวกเหี้ยดีกว่าไปลบไปไอ้เหี้ยกวนตีนพวกนี้ดีกว่า
แข่ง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 กับพวกนี้เหรอ
ฝั่งมึงอะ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 
แล้วมึงจะพายทำไมกูพายเอง
กูไม่ได้พายไอ้เหี้ย
เนี่ยมึงพายอยู่อ่ะให้กูพายดิเอ้าไอ้ให้กูบอกกูพาย
พาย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  เดี๋ยวกูเลี้ยวให้อ่ะ
เดี๋ยวกูพายเออ
กูเลี้ยวอยู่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 
ไปต่อ
พายอยู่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 
บอกว่ากูพายสิ
พายอยู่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 กูพายอยู่กูพายอยู่
กูจะพายทำไมกูมันด้านกูกูต้องไปด้านนี้
มึงจะเลี้ยวซ้ายทำเหี้ยเลี้ยวขวาทำไม
นี่กูต้องมาด้านนี้นี่อ่ะ นี่ไง แล้วมันก็เลี้ยว
อืม อืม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  Nope. <laughs> เรือความอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโง่ชิบหายเลย
ไอ้เหี้ย ไปแล้วพวกกูเนี่ยไปแล้ว พวกกูเนี่ยไปแล้วไปแล้วเหี้ย
โอ้ยเหี้ย ตรงนี้ไม่ผ่านสักที
เอาไหม
สองผัวเมียนี่ไม่ผ่านสักทีไอ้สัตว์เดี๋ยวนั่นกูพายคนเดียวก่อนถ้ามึงพอ
โอเค
กูต้องผ่านแหละไอ้สัตว์กูขออนุญาตมึงขึ้นมาดิ
อ่ะไป
ขึ้นมา โอ้ยเฮียโอ้ยเย็ดแม่
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ก็ถ้าใครอยากเล่นก็เข้ามาเล่นกันได้นะครับ ชื่อ map ชื่ออะไรก็ไม่รู้แต่พิมพ์ไปว่าไอ้พายเรือเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเองนะครับ ก็ไอ้น้องมึง ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
กูกำลังเอาเรือขึ้นก่อนโอ้ยเย็ดแม่จมน้ำอ๋อเลย
ไอ้สัตว์ปิดคลิปอยู่ไอ้เหี้ยมึงบอกลาคนดูกันดิ
สวัสดีครับทุกท่านกูจมไปแล้วครับเย็ดแม่ไปแล้ว
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เอาไว้เพียงแค่นี้นะใครอยากเล่นก็เข้ามาเล่นได้ครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กระทืบซ้ำไปด้วย